ส่งเสียงดังมาเลยครับนี่คือ Seven Life Wonders Grandeur Celebration Show นี่ฮะกับความมหัศจรรย์มหาศาลที่รวมกันอยู่ที่นี่ กับ CapitalOfLifeWonders ครับ TheMallLifestoreBangkapi กับพื้นที่ สามแสนห้าหมื่น ตารางเมตร อยู่คู่คนไทยมากว่า ยี่สิบเก้า ปี วันนี้ครับ มายกระดับคุณภาพชีวิตและทุกคนได้ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ มากยิ่งขึ้นไปอีกครับ ใช้เวลาเพียงสักครู่นะครับโหวันนี้ช่างภาพมากันมากมายเก็บภาพให้ครบเลย นี่คือการ celebrate ไปพร้อมๆกันเป็น Grandeur Celebration เริ่มตั้งแต่วันนี้ยาวๆไปจนถึง สิบเจ็ด ธันวาคมเลยนะฮะ เมื่อกี้คุณแอลย้ำแล้วด้วยนะครับว่าวันพรุ่งนี้คุณแอนโทเนียก็จะมาด้วยนะฮะ งั้นเหล่าแฟนๆใครอยากพบความสวยของเธอ เรียนเชิญได้เลยจริงๆแล้วมากันได้ทุกวันครับความพิเศษมากมาย ไปจนถึงปลายปีเรียกว่าไปข้ามปีกันเลยดีกว่า บอกแล้วว่าเวทีที่ว่าใหญ่เล็กกันไปเลยนะฮะกับเหล่าศิลปินดาราและเหล่านักแสดงนายแบบนั้นแบบมากัน มากมายเลยนะครับ ขอบคุณมากๆโอ้โห ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณเหล่าแดนเซอร์นางแบบนายแบบขอเสียงปรบมือดังด้วย เรียนเชิญพักผ่อนด้านล่างได้เลยนะครับ แต่แน่นอนครับเหล่าศิลปินขอเรียนเชิญอยู่ต่อนะ เพราะว่าเดี๋ยว เรา celebrate ไปด้วยกันโอ้โหเมื่อกี้เพราะมากๆอยากดูอีกใครอยากดูอีกบอกเลยหลังจากนี้มีคอนเสิร์ตอีกด้วยอีกมากมายนะฮะรอติดตามกันได้เลยแต่ซีนนี้ต้องขออนุญาตให้ celebrate ไปพร้อมๆกันก่อนเลยนะจะเป็นหนึ่งซีนที่ทุกคนจดจำไปนานแสนนานแน่นอนครับกับวันนี้ The Mall Lifestore บางกะปิครับ เอาเลยฮะโอกาสนี้ครับขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีครับคุณวราวุฒิศิลปอาชานะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับได้ให้เกียรติ เป็นประธานในพิธีเปิดในครั้งนี้นะครับและขอเรียนเชิญคุณสุภลักษณ์ คำพุทธครับท่านประธานกรรมการบริหารบริษัทเดอะมอลล์กรุ๊ปจำกัด และที่ขาดไม่ได้ครับเมื่อสักครู่นี้คุณสุภลักษณ์ได้ ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับซึ่งหลายๆท่านให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้ขอเชิญบุคคลสำคัญ แถวที่หนึ่งและแถวที่สองนะครับ ที่นั่งอยู่แถวที่หนึ่งและแถวที่สองครับบุคคลสำคัญทุกๆท่านเลยนะครับเรียนเชิญร่วมซีน celebrate แล้วก็ toast ไปด้วยกันนะครับ เรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับที่นั่งอยู่แถวที่หนึ่งและแถวที่สองเลยนะครับขอบพระคุณครับ ใช้เวลาตรงนี้สักครู่ครับทุกท่าน เดี๋ยวเราจะ celebrate ไปด้วยกันอยากให้ทุกคนได้นับถอยหลังไปด้วยกันนะและเดี๋ยวจะบอกเลยว่ามันตระการตาแน่นอน เชิญเลยครับทุกท่านที่อยู่แถวที่หนึ่งและแถวที่สองนะครับ ย้ำกันอีกทีครับนี่คือความมหัศจรรย์มหาศาลเริ่มแล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับแปดธันวาคมยาวๆไปจนถึงสิบเจ็ดธันวาคมกับความพิเศษมากมายความมหัศจรรย์มากมายครับกับ Seven Life Wonders Grandeur Celebration Life Wonder Nature ดูสิฮะมองไปก็จะเห็นพื้นที่สีเขียวนี่คือศูนย์การค้าท่ามกลางธรรมชาติ ผสมผสานกับเทคโนโลยีได้อย่างลงตัวมากๆ Life Wonder Nature ต่อเนื่องกันเลยเรื่องการกิน Life Wonder Dining ครับนี่คือที่สุดแล้วของการรวมร้านอาหาร อร่อยอร่อยคัดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่ต้องไปที่ไหนเลยใครหิวมาที่นี่ได้อิ่มท้องแบบ happy แน่นอน และต่อเนื่องกันเลยครับใครสายแฟชั่นใครสายไลฟ์สไตล์ครับ Life Wonder Fashion and Lifestyle เป็นแบรนด์ชั้นนำมหาศาลรวมกันอยู่ที่นี่ครับบนพื้นที่กว่า สามแสนห้าหมื่น ตารางเมตร และทั้งหมดทั้งมวลใครที่มีน้องหมาน้องแมวเหล่าเพชรนะฮะไม่ต้องมาคนเดียวแล้วไม่ต้องทิ้งไว้ที่บ้านแล้วมาด้วยกันเลยแล้วก็เอา trolley มาเองด้วยนะครับที่ศูนย์การค้ามี trolley ให้หรือจะนำ trolley มาเองอันนี้ก็สุดแล้วแต่นะครับแล้วก็มาเดินช้อปปิ้งกันด้วยกัน สนุกสนานเลย และแน่นอนใครเป็นสายของญี่ปุ่นทั้งอาหารทั้งสินค้าญี่ปุ่น Japan Joy ครับ Life Wonder Japan Joy เป็นศูนย์รวมเมกะแบรนด์จากญี่ปุ่นที่ไม่ต้องบินไกลถึงญี่ปุ่นก็สามารถช้อปปิ้งกันได้ที่ The Mall Lifestore บางกะปิแห่งนี้ครับ และแน่นอนขาดไม่ได้เลย สักครู่เดียวนะฮะขออนุญาตประสานกับพี่ๆช่างภาพขออนุญาตยิ้มสวยๆกับกล้องตรงกลางเลยนะครับ กล้องตรงกลางเลยนะครับ จากเวทีสักครู่เดียวนะฮะด้านหลังขยับมาทางด้านหน้าเล็กน้อยศิลปินขอบคุณมากครับสวยเลยสวยพี่ที่ชูนิ้วอยู่นะฮะยิ้มสวยๆเลย Big smile for the camera กล้องหลายตัวด้วยนะฮะด้านหน้าและมีด้านหลังอีกด้วยใช้เวลาตรงนี้สักครู่เดียวครับเพราะว่ามันต้องเก็บภาพบรรยากาศนี้จริงๆครับกับความยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นและเดี๋ยวเราจะ celebrate ไปด้วยกัน กับ The Mall Lifestore บางกะปิบนพื้นที่กว่า สามแสนห้าหมื่น ตารางเมตรแห่งนี้ที่อยู่คู่คนไทยมากว่า ยี่สิบเก้า ปีวันนี้มหัศจรรย์ยิ่งขึ้นไปอีกยิ้มสวยๆค้างไว้เลยครับ สวยงามมากหลายช็อตนะฮะหลายช็อตช็อตนี้เสร็จแล้วอย่าเพิ่งไปไหนนะฮะเดี๋ยวมีแก้วมา toast ไปด้วยกันครับและเดี๋ยวเราจะนับถอยหลังแล้วก็ celebrate ค่ำคืนนี้ค่ำคืนสุดแสนจะพิเศษไปด้วยกันครับ Seven Life Wonders ครับ Life Wonder ทั้งเรื่อง Nature ในเรื่อง Dining Lifestyle and Fashion Japan Joy Pet Friendly Entertainment Excitement ทั้งหมดรวมไว้อยู่ที่นี่ครับ ถ้ากล้องด้านล่างเสร็จแจ้งได้เลยนะฮะเดี๋ยวมีกล้องทางด้านบนด้วยนะฮะ สักครู่เดียวนะครับ
ฉันกำลังดูว่า Billkin ทำหรือเปล่า ไม่กล้า เออ ก็นั่นแหละดิก็สงสัยอยู่
สักครู่เดียวนะฮะเดี๋ยวรอกล้องด้านบนนะฮะสักครู่เดียว ด้านล่างก่อนนะครับสวยงา
ทำทำ
ม
ทำเหรอ ทำอยู่
นี่นะครับเดี๋ยวเราจะ celebrate ไปด้วยกันใครที่ดูไลฟ์อยู่ฝากแชร์ไลฟ์กันเยอะๆเลยนะฮะแล้วก็บอกต่อไม่ใช่แค่บอกต่อมาด้วยถ้าใครมาทันมาเลยกล้องด้านหลังครับกล้องด้านบนชั้น M นะฮะทุกท่านขออนุญาตเงยขึ้นเล็กน้อยคุณพี่ช่างภาพด้านบนอยู่นะฮะอยู่ตรงไฟนี่ ด้านบนนะครับขออนุญาตยิ้มให้กับกล้องด้านบนนะฮะ คุณพี่ที่ชูมืออยู่นะฮะชั้น M นะฮะโอเค เราจะถ่ายทุกชั้นเลยไหมครับพี่ เอาเอาแค่ชั้น M ก่อนแล้วกันนะฮะแต่เป็นภาพที่สวยแน่นอนเป็นภาพที่สวยแน่นอนเดี๋ยวเรา celebrate ไปด้วยหนึ่งนะฮะและเราก็จะเชียร์ไปด้วยกันกับความพิเศษที่เกิดขึ้นครับ และพบกันได้เลยกับมหกรรมแจกสนั่นเมืองครับกับ Capital of Life Wonders The Mall Lifestore บางกะปิรวมมูลค่ากว่า ห้าร้อย ล้านบาทครับตั้งแต่ แปด ธันวาคมไปจนถึง ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ปีหน้ากันเลย เอาละครับทีมงานให้สัญญามาแล้วเดี๋ยวเรานับถอยหลังมาพร้อมกันนะ ทุกคนพร้อมไหม พร้อมนะเตรียมพร้อมให้พร้อมเลยครับและมานับถอยหลังกันใน ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เชียร์ นี่ครับกับ The Mall Lifestore บางกะปิครับ ค่ำคืนสุดแสนจะพิเศษนี้ Celebrate กันไปยาวๆกันเลยทีเดียวครับ กับ Seven Life Wonders ความมหัศจรรย์แบบไม่มีที่สิ้นสุดครับ ความมหัศจรรย์มหาศาล รวมอยู่ในพื้นที่ สามแสนห้าหมื่น ตารางเมตรแห่งนี้ The Mall Lifestore บางกะปิครับส่งเสียงมาเลย นี่ฮะอยากให้ดูจอครับตอนนี้เราจุดพลุอยู่ด้านนอกนะฮะ จุดพลุอยู่ด้านนอกครับตอนนี้งดงามมากๆท่านใดที่ไม่ได้อยู่ใน The Mall Lifestore บางกะปิก็จะได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่นะฮะตอนนี้นี่คือไลฟ์นะฮะถ่ายทอดสดกันเลยจุดพลุจริงๆกันอยู่ด้านนอกนะครับ celebrate ไปด้วยกันทั่วฟ้าเมืองไทยกันเลยทีเดียว ขออนุญาตอีกหนึ่งช็อตนะครับเรามีกล้องทีวีด้านหลังด้วยนะฮะขออนุญาตยิ้มสวยๆให้กับกล้องทีวีด้านหลังด้วยนะครับ สักครู่เดียวเท่านั้นนะครับ นี่นะครับความพิเศษมากมายเริ่มต้นขึ้นแล้ววันนี้ยาวๆไปทะลุถึงปีหน้าเลยครับ Seven Life Wonders พบกันได้กับ Life Wonder ของ Nature Dining Pet Friendly Fashion and Lifestyle Japan Joy Entertainment และ Excitement ครับ ขออนุญาตให้มองกล้องทีวีทางด้านหลังนะคะพี่ๆกล้องทีวีชูมือหน่อยฮะเออด้านหลังตรงนั้นเลยครับขอให้ทุกท่านบนเวทีได้มองกล้องทีวีทางด้านหลังด้วยนะครับขอบคุณครับ โอ้โห ดูฮะพลุยังไม่หมดเลยนะครับเนี่ย แหมอยากไปอยู่ด้านนอกเลยจริงๆนี่นะครับ celebrate ไปด้วยกันกับความพิเศษมากมายครับทุกท่าน The Mall Lifestore บางกะปิครับกว่า ยี่สิบเก้า ปีที่อยู่คู่ชาวฝั่งตะวันออกมาอย่างยาวนาน วันนี้ยกระดับยิ่งขึ้นไปอีกครับ ที่จะมาตอบตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์อย่างมหัศจรรย์ไม่มีที่สิ้นสุดครับ สักครู่เดียวนะฮะขออนุญาตรอสัญญาณจากทีมงานนะครับว่าเก็บภาพได้อย่างสมบูรณ์แล้วระหว่างนี้ทุกท่าน จอยยิ้มสวยๆไปก่อนเลยนะฮะ สวยงามครับเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วขอเสียงปรบมือดังๆกับทุกท่านบนเวทีด้วย กราบขอบคุณอย่างสูงครับกับท่านบริหารคนสำคัญเหล่า partner พันธมิตรบุคคลสำคัญทั้งหลายศิลปินดาราทั่วฟ้าเมืองไทยมารวมกันอยู่ในงานนี้แล้วก็โชว์สุดพิเศษเมื่อสักครู่นี้ด้วยนะฮะขอบคุณมากๆเลยจริงๆครับ และอย่าลืมนะฮะ Celebration ในครั้งนี้ยาวๆกันไปครับเรามี Lucky Draw รถยนต์สองรางวัลรวมมูลค่ากว่า สองล้านหกแสนบาทนะครับรถยนต์ Toyota Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Hybrid Smart มูลค่า หนึ่งล้านสองหมื่นสี่พัน ครับหรือว่ารถยนต์ Toyota Camry สองจุดห้า Premium มูลค่า หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับบัตรเครดิตและบัตรเดบิต Bangkok Bank and Visa รับสามสิบลุ้นชิงโชคด้วยนะ และนอกจากนั้นครับยังลุ้นรับ ยี่ ยี่สิบสี่ ล้าน M Point ครับ ได้ยินถูกต้องแล้ว ยี่สิบสี่ ล้าน M Point ครับช็อปในห้างหรือว่าศูนย์การค้าครบทุก สองพัน บาทขึ้นไป ลุ้นรับคะแนน M Point จำนวน หนึ่ง ล้าน M Point นะครับ โอ้โห มูลค่ารางวัลนี้มากมายครับกว่า หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทต่อวันจำนวน ยี่สิบสี่ รางวัล รวมมูลค่าสูงสุดถึง สาม ล้านบาทกันเลยทีเดียว วันนี้ได้รับเกียรติจากผู้คนมากมาย ขอขอบพระคุณมากๆครับที่ให้เกียรติมาร่วม celebrate ด้วยกันในวันนี้นะครับ The Mall Lifestore บางกะปิอย่าเพิ่งไปไหนนะฮะ อย่าเพิ่งไปไหนยังมีคอนเสิร์ตอีกมากมายรออยู่เพลงเพราะๆกับเปียโนด้วย และปิดท้ายด้วย Trinity ครับค่ำคืนนี้ สักครู่เดียวเท่านั้นนะครับทุกท่านฮะมาครับ แจกด้วยนะฮะ <laughs> มาเลยครับ เรียนเชิญเลยนะครับ ถ่ายภาพร่วมกันสนุกสนานกันไปนะฮะ นี่แหละฮะกับความพิเศษที่ The Mall Lifestore บางกะปิครับ ใครที่ดูไลฟ์อยู่ฝากแชร์ไลฟ์กันเยอะๆเลย ทั้ง Facebook และก็ YouTube The Mall Group ครับ ขอบคุณมากๆ และใครที่มาทันนะฮะ ใครที่มาทันมาให้ได้ มาเลยรถไฟฟ้าสีเหลืองครับ มาที่ The Mall บางกะปิแห่งนี้ The Mall Lifestore บางกะปิ สักครู่เดียวเท่านั้นเดี๋ยวเราจะนับถอยหลังจาก ห้า ไปสู่ หนึ่ง นะฮะ และเราก็จะเชียร์ไปด้วยกันกับความพิเศษที่เกิดขึ้นครับ และพบกันได้เลยกับมหกรรมแจกสนั่นเมืองครับใน ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เชียร์นี่นะครับกับ The Mall Lifestore ตารางเมตรแห่งนี้ The Mall Lifestore บางกะปิครับส่งเสียงมาเลย นี่ฮะอยากให้ดูจอครับตอนนี้เราจุดพลุอยู่ด้านนอกนะฮะ จุดพลุอยู่ด้านนอกครับตอนนี้งดงามมากๆ ท่านใดที่ไม่ได้อยู่ใน The Mall Lifestore บางกะปิก็จะได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่นะฮะตอนด้านหลังด้วยนะครับขอบคุณครับ โอ้โห ดูฮะพลุยังไม่หมดเลยนะครับเนี่ยแหมอยากไปอยู่ด้านนอกเลยจริงๆ นี่แหละครับ celebrate ไปด้วยกันกับความพิเศษมากมายครับทุกท่าน The Mall Lifestore บางกะปิครับกว่า ยี่สิบเก้า ปีที่อยู่คู่ชาวฝั่งตะวัน